สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับ อยู่กับผมช่องรถไถโซนบ้านนอกครับผมนะครับ ยังอยู่กับรถอีแตนนะครับนะครับ ระบบ หัวลากแชสซีครับผมนะครับ นี่ก็ราคาประหยัดครับผม ค่าตัวอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ราคาต่อรองได้ครับผม ถ้าเอาจริงครับผม สองหมื่นแปดพัน บาทครับผม ส่วนสูงองเอวก็จะประมาณนี้เลยนะครับนะครับ เหล็กนี้ก็ใส่ให้หนาๆเลยนะ เหล็กแท่นเครื่อง เล่หน้าหก อันนี้ไม่มีไดสตาร์ทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกียร์ ของ เค บี ครับผม เกียร์ เค บี คันซี Mighty X ครับผม นะครับ สเปคหัวก็จะประมาณนี้ครับผม ย้ำว่าเป็นอีแตนราคาประหยัดในยุคนี้ครับผม หัวลากแชสซี ระบบเบรกคลัตช์ทำให้เรียบร้อยครับผมนะครับ เอาเครื่องมาใส่ก็ ทดลองดูได้ครับ อันนี้ยังไม่ได้ลงนะ นะ ประมาณนี้ครับผม คันซีก็จะเป็นคันซีของ Mighty X ครับผม สวยงามตลอดเส้น นะครับ เกียร์ก็จะประมาณนี้ นี่ ใครที่กำลังมองหารถอีแตนราคาประหยัด มาได้ครับผมนะครับ ราคาประหยัด สภาพก็ตามนี้เลยครับผมนะครับ เหล็กพื้นนี่พื้นรองเท้าก็ใส่ให้อย่างนี้ครับผมนะ สองข้าง เกียร์ก็แน่นอยู่นะ ตามนี้ครับผม สนใจสอบถามมาได้ครับผม กริ้งกรังเข้ามาได้ครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เก้า สอง หนึ่ง แปด สอง ครับ ค่าตัวอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน บาท ต่อรองได้ครับผม หลายคนก็ถามหาแบบหัวคัสซีคันนี้ก็มาแล้วครับผม มีตัวเลือกให้ครับ หรือจะเป็นอีแตนมือสองก็มีครับช่วงนี้ สนใจแบบไหนกริ้งกรังเข้ามาครับผม ราคาก็มีไว้ต่อรองครับผม ประมาณนี้ สวยไม่สวยก็ติชมกันได้ครับผม นะครับ นี่ก็รถราคาประหยัดลง <laughs> ครับประมาณนี้ครับผม สนใจแบบไหนโทรมา จะทิ้งเบอร์โทรไว้หน้าคลิปครับผม ขอบคุณที่ติดตามช่องผมเสมอมาครับผม ฝากช่องน้องใหม่ด้วยครับ เดี๋ยวจะลงคลิปให้ชมเรื่อยๆครับผม นะครับ ประมาณนี้ นะครับ กับชัดซีนะครับ สองหมื่นแปดพัน บาทครับผม ราคานี้ก็คุ้มเกินคุ้มแล้วนะครับ ถ้าไม่เชื่อก็ลองมา ซื้อมาแล้วเอามาทำดูครับผม ไหนจะค่าแรงไหนจะค่า อะไรครับผม นะครับประมาณนี้นะ ต้องมามวยมากครับ รถสวยอยู่ เจอกัน อี พี หน้าครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องรถไถโซนบ้านนอกด้วยนะครับ สวัสดีครับผม